ความคิดหลายอย่างที่ฟังมาเนี่ยนะ เป็นความคิดที่คิดสั้นก็ได้อะคิดสั้น คิดง่าย อาจจะไปฟังใครที่เขาทำให้ดูพูดให้ดูแล้วฟังมาไม่หมดหรือเปล่า หรือฟังมาแล้วตีความไปในทางที่ตัวเองคิดเองว่าจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คือคุณฟังมาแล้วคุณจะตีความยังไงก็ได้ สิ่งที่จะทำให้คุณรู้คือตอนคุยกับผู้ชาย ถ้าผู้ชายที่คุยแล้วเขาไม่ได้จะให้สิ่งที่คุณอยากได้อะคุณก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาตั้งแต่เนิ่นๆอะตัดออกไปจากชีวิตเลยนะคะ อย่าไปเชิดชูผู้ชายฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งไม่ดีเยอะแยะไปหมดเลยคุณ โอ๊ตดูสารคดีของ คุณกรุณาบัวคำศรีนะคะ รอบโลกไปหลายๆประเทศเลย แล้วเขาก็เล่าถึงหลายสิ่งมากมาย คุณไปดูบ้างนะ อย่าดูแต่แนวมาดามเมียฝรั่ง ชีวิตแบบนี้ชีวิตแบบนั้น ฉันอยู่ได้ฉันชอบ อย่าดูแค่นี้นะคะ ไปดูเปิดหูเปิดตาอย่างอื่นบ้างนะคะ จะได้ฉลาดขึ้น ก็จะได้มาปรับความคิดตัวเองใหม่ๆว่าในโลกนี้มีอะไร อีกเยอะเลยที่คุณไม่รู้เลยนะคะ โอ๊ตเคยพูดกับพี่คนหนึ่งว่าอะไรที่เราคิดว่าแปลกไม่ใช่สิ่งใหม่เลย แค่เราไม่เคยมีประสบการณ์เท่านั้นนะคะ สารคดีที่คุณกรุณาทำคือผู้ชายฝรั่งในต่างประเทศเนี่ยมีวุฒิการศึกษาปริญญาโทกำลังเรียนปริญญาเอก แล้วก็เกิดภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเลย บริษัทที่เคยทำงานด้วยเจ๊ง บ้านเช่าอยู่เขาไล่ออกเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า สรุปคือนักศึกษาปริญญาเอกคนนี้ต้องเป็น homeless เป็นคนไร้บ้าน ต้องมานอนอยู่ริมถนน เขาบอกว่าเขาไปนอนอยู่ในตู้ ATM ของไทยก็มีนะโอ๊ตเคยเห็น จะเป็นลักษณะ ATM อยู่ข้างใน แล้วก็มีประตูเข้าไปเป็นห้องอ่ะ เขาก็จะไปนอนกันอยู่ในนั้นในฤดูหนาวอย่างนั่นคือสิ่งที่จะมาบอกวันนี้นะคะ คุยกับฝรั่ง ถ้าคุณไม่เช็คให้ดีก่อนนะ คุณก็อาจจะเจอฝรั่งวุฒิการศึกษาก็ดีเขาเป็น homeless เขาโกหกฉันหรือเปล่า สิ่งใดๆบนโลกนี้เกิดขึ้นได้ตลอดเลยคุณ คุณไม่รู้หรอก คุณต้องคุยแล้วคุณก็ต้องคิดต้องเลือกดีๆ ที่สำคัญคือความคิดตัวเองเนี่ยแหละ mindset เนี่ยแหละ คุณต้องคิดให้มากและวางแผนอนาคตของฉันเนี่ยกับผู้ชายที่ฉันเลือกมาเป็นสามีแล้วเนี่ย ฉันจะเป็นยังไง ฉันเห็นแบบไหน แล้วคุณก็เลือกตัดสินใจ ส่วนเรื่องท้องอย่าพึ่ง ถ้าคุณเลี้ยงตัวเองไม่ได้ อย่าท้องนะคะ